ไปดีพี่น,อน้อ,องข้อตั้งดาสคือง2ทิปแชแช่นอนเด้อวพี่น้องนีพี่น้องทิกาซมาทอดสอบแดดอยู่เมืองส้นพี่น้องเพราะว่าทรงนี้อุณหภูมิโหหอนเนะเาะว่านี่สูงสุดแมน42องศาส่วนต้นนี้แมน41องศาพี่น้องอยู่สซนนบ,บุรีเนาะบอยมันลงแล้วบอวังใบบา,บา,บาน42เห็นไะซึ่งทิปจะมาถอดล่องเนาะว่าจืดไข่晒แดด มืส่สีมื่สีสุกคือสว่างเลเนาะ่อนนี่พี่นอะเมื่อวานี่ทีไปงมพอยอ่ปะป้าตอนลุกตอนงมมันเย็นเย็นบริหอนได้บัดคืนมาป้ทาทุกคนละโซนก็เลยเมื่อคืนนี้เอาหอนเอาหอนเราไปตากแดดมาพี่นนอะเป็นงมพอยมากคืนลเลยเฮือแดดมันออกมันคลายตัวเนาะหอนหอนวันนี้ก็เลยแบบเรือนในเฟซก็เลยเห็นคนยื่นไขน่นเนาะที่จริงเห็นมาไล่เหมือนแบบแต่ไล่ย่างทีว่าพื่นทดสอบกันมานะบางคนกะไดนบางคนก็เปไดนเนาะ มาลองเบิงเ้งว่าแดดอยู่บ้านเฮาเป็นจังได๋เห็นคนเมืองส้นผู้นึงเพิ่นก็เห็ดเนาะมาแต่ว่าต้นนี้เฮายังบ่มีขไข่เด้อพี่น้องสิไปซื้อไข่แล้วก็สิไปซื้อ,อมีเมาไว้เนาะอยากกินต้มมีกับซื้อไข่มาไว้เฮ็ดพะโลเนาะมาก่อน,นเฮาสิไปตลาดเฮาก็เลยจะเอาหม้อค้างรวมบัมอกระทะเนาะไปตากแดดไว้เผื่อว่าเวลามาแล้วเฮาก็สามารถใส่ได้เลยน้ำผ่ต้องรอสิบวันจะตึงกว่าอย่มันปิวทดลองว่าวันหนึ่งโมงนี่แหละ หนึ่งส่วโมงใส่ใส่มันสิบประคำก่อนเอาหนึ่งส่วนโมงเข้ามาหนี่งกับหนึ่งส่วนโมงเขดีเนาะใช่อันนี้ดิซีเมนเน่อันนี้คือหมอข้างของเขาเนาะข้าเสียเอาใส่ใส่สิบประปิ้วบอ๋อขนาดยืนในนี้ยังบดายไปใส่เกินไปไหนี่ยื่นนี่อันนี้กันยังบดายนี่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 มันสีอั่นบ่มันบลูปิ้วเตี้ยมันจังขี้บุญบ่ขาวเออได้อยู่เนาะอยู่เนาะเ่าสิตาดแดดแดดถือว่าอะไรทางนี้ถือ เลื่อมไปไวะอยู่พุ่นอยู่กลางทางอ่ะเด้วต้นใหม่ป้อยู่กลางทางนี่นะซใช่เห็นของป่าเด้อป่าซีจุดไข่ใส่เด้อกลางทางในโหลดนี่แมนบ่ป่าซีทดลองให้เบิ่งเผาดเด้อเด้ออย่าให้มันปิ้วเด้อลูกเด้อขันมันแล้วมาใส่มังแก้วเด้อนปิ้วแล้วมาเหมียนมังแก้วเด้อปลาซีจืดไข่กินว่าสิกินได้บ่เบิ่งดิโดยกับนิสายัง่ยหัวมันนี่ในโทรศัพท์เห็นวะ เด็กเหมือนป๊อปป๊าหางแกุ่คนนั้นมาแต่อันหนามมันสิบหายอยากไปน้อเขาเสียนหนามใสียโคเขากาดอาน้ำใส่อะนน้ำอะไรเลยแล้วก็กระโอดขครใส่สเกิร์ตลูกสเกิร์ตคนนั้นป๊อสเกิร์ตว้นนี้เออป้าเสียใจสละเผาหมอดี่ดีเด้อเผาเด้ออย่าให้มันอย่าให้มันปิวไปใส่เด้ออย่าให้ขี้พูนเขาวผอมเด้อขี้พูนเขาวก็เอาไปขี้พูนเขาวเลยปัดออาป๊านี่เนาะบ่ผู้สวยนี่พี่น้องไปผู้ฮอนว่าตรงนี่ใส คือคือเขียงเลยเนาะอพอดีเลยไปไปสื่อใครอือปัดก็ได้บ้านเรป้ามาป้าปดเองเรานางเผาเนาะคุณนางเผาพนาบา้านางรถไปเนี่ยเนี่นพี่น้องข้าวมาแฮมเนี่ยป้าแฮมบุม้ยมองวา้าซ้ำแบบข้าวเขาไก่ก้องไฟข้าวต้นห,หนึ่งเขาหมกินเลยเนาะตัวอีกแหมมากข้าวมาอมหอดแหมแดดเนี่ยเนาะ มาหอตลาดแล้วตอนนี้เนาะหอซื้อยี่หนองเลยบ่ซื้อยี่หนองบ่เขาเป็นเดีวนี้สายเหนือกันได้เนาะอืมก็ได้คือเอามาหารชิโร่ดมเดียวทุ่งนึงมีไว้ไว้ค่ะอันหนึ่งกแก๊ปหนึ่งแล้วก็มีอันยำๆค่ะสีแดงเด้วยสอนทองก่อนใสย่ยสายเลยเออ ยำยำแดงแดงเรียมยำเลยเนี่ยยำยำสีแดงเลยแตะเท่าได้ละก่อขายเดียวนี่พวกซิลฮาแต่ละลอยบาทแตะเท่าได้เอฟซีไทยพวกคูณได้เขาอยากมาซื้อหนักเมื่อกี้คุณน้อยๆไปหรือเปล่าเดวไปทางนั้นเลยซิลโลนุมแให้เนี ่นิ่วอย่ากออกไปทางเราหลือยังไงไปทั้งไทยป่ะล่าวอ่ะบ่เคยเห็นทรงผมแนวนี้สตเนาะท้าบันี้ FC ขอถ่ายหูได้สภาพนี้บันนี้ทว่าพอเอฟซีเนาะก็ได้ถ่ายหูไปกันแล้วเก็บหนึ่ง FC มาสโซนนสว่างมัธยมต้นเนะตืข้าจ่อยอันกงบุ่วานสอคนอ้ออกงบุ่วันสองคน กองปทุมบ้านก็เกือบสิได้ไปเห็ดกิจกรรมเนาะแต่ว่าพอดีว่าพ่นดาก่อนแล้วก็เลยบมดได้ไปเหตุกระจายค่าเครื่อนสุกีเดอร์อะไรอย่าเอาไปนอนด้วยลูกอย่าโออเอาขนมให้อีนางเลยหน่อยนึงอันนี้เด้ไหมไ่แล้วว่าจิ้มหายเงินราณเราเป็นใครก่อนสามสิบเจ็ดพานให้ขนมอัน <Toyota> น uh, ี้เลยลูก <net visuals> อันนี้มันบริสเบียอันนี้บริสบียนหาลอยซ้าววัดตอนนี้ก็สีฝาวเมื่ออลไรพี่น้องเพราะว่าลืมใส่น้ำมันไปในหมอเนาะปะแต่หมอเพื่อน้ำมันซีหอนอีก, <S S กอคือเล,ลื่อยลงคือก่อนปะปลาตลาดมาตังแหงแข้มออเคดเลยคันนี้เบิ่งแดดเนาะเทียงเพลก็ตอนนี้มันอยากซองมุกหวานแต่ว่ามันยังแบบแดดนี้ยังคือแบบว่าเทียงพเพลเลยเหนตุใด,ด้้เดอยู่แต่วา่า มันก yeah. ็สิได้ลดเวลาลงจากที่แบบเลิก1ิบเอ็ดโมงสิบสอโมงเสร็จเรื่อน8ปดเก่ามุ่งเก่ามุ่งสิโมงอย่แหละยังมัดอบมันยังกะยาวมันก็อ้ะมันกี้่ี่โดยใส่น้ำมันให้ไปเรียบร้อยเลยน้องป่ามาแต่เนี้ยก็ไม่มีร้านใส่น้ำมันเลย เอาใส่หนึ่งเนาะเอาใส่เติมอ yeah, ีกพอแล้วปะว้อีกประมาณสามสิบนาทีเนาะจังมาเบิ่งแฮมพี่น้องแฮมแฮมเนาะแฮมไหวรึเปล่าอย่าพ่าวลอย่าพวเกี่ยมเลยกินได้รีบวะกินได้รีบวะเอาเห็ดเนี่ยนี่ เพนดาสิป้าเสนงวงงวงแถวแถวบรเหูเหเพนดาเอ้ยฮะก็ไม่เหมี่ยนเลยอันนึ่งเอ้าถือไปเลยก็ถื้ไปเลยพนดา้าเนบเวหงก็ไปนเดี๋ดีเดี๋หล่มเลยดี๋ยวดี๋ยวไม่่หัตาหันบรเทนโอ้ยหลูกเพ็นแต่เบื่องเดี่ยวบุนลื่นได้ไรนี่ลุกบรเวนเลยเพนดาพูนดาพูนพูนพูนไปเอิญไปกินนดากะตาอทน อเฝ้าเฝ้าให้เพนดาก่อนให้มาก่อนนี่หูเะยคันภาษาเนี่ยนี่หูอะไรเพนดากับโบเฮนหูแล้วกูกันหนวกู้กันหนวตากระบอดส่มบอกผูเถาเนาะบอกอขษณาเพชรตาเึินตาโบเฮนใช่ปะเอาไป เพิ่นดาหมักกินบ่เห็นหงเนาะต้องได้จับใส่ปลากรินหงไอ้กินหนามกันกินบ่ได้ขั้นบกเอายไปหนูไปเลยเฮ้ยเถ้าเลย FC ว่าอัญอยูม่านี่ก็คือเอาเอาอัญอยู่จริงคูนหายเจ็ดจะเป็นอัญอยู่เข้ามาเทียบเท่ากับคนกินบ่ได้ได้ลูกเว๋ออ้ละไอ้ของผมเวลากินขนมของพันดาลูกของเพินดาของพันดา ของเพนดะรู้ได้รู้รูได้ของเพนดาลู้เวลาที่มันไหลไหลเป็นวันแห่งไอ้กินวะเอออย่าได้กูเล่กกูไม่ชิ้ปัญญากินของเพนดากินค่ะกินตัวกันมื่ปกติลามโซไวแต่ว่าขด่ายางบวคลายไว้เลย่้วยก็เลยปล่อยมันจะซ่อมเอาคัดก้างขื่นและจังใส่ยานยางไปไกลเบิึงเพนดายางลบไปลบมายาง วงกลมเมื่อกี้ซาบหอมเนี่ยแถาแห้งปูยางเป็นวงกลมอยู่ใ่ได้บอดดายเห็นดิค่ะสิลมแล้ววินหัวแล้วบันนี้โอ้จักเกียร์เหตุยียยังเนาะยางวงกลมแล้วตัวก็เป็นวินแน่นนะฮะได้เมื่อยเลยไปไยใส่บอดดายเลย <laughs> หกหกฮกเป็นแต่เป็นตะปวะัวขาวๆฮิ้วห,หนานมาจากักเห็นดิค่ะ ตั้มหอดเขื่ง hot, ของหอดคลองบริเฮนถูงเฮนเหืองปะด้าพ่ด้าบริเฮนถุงพี่น้องยางแล้วก็ตั้มเขื่องตั้มคลองฮะแกฮันโอ้ตีนชสยบริเฮนหลุกแพ้แงพี่จะไปเห็นนั่นน่ะหลุกแพงแพงโอ้ยเอาไม่ให้แม่แกมีแล้ปะ <inaudible> จานเออมึงเนื้ เอาไูดูห่ะไปมามัดโมใจนี่เลยมึงมันโมเมนต์ต้อนเถียงพี่น้อมมันอยากเป็นมันอยากเปล่ยนเลยมันเย็นเลยส่ลองเบิงนสกปั้เมียโมเมนต์ต้อนเถียงตอนนี้สามมงย่างสิบปนาทีลานพี่ด้วยังแหงสิ่งทกินวัจ้อย บันด้ยมึงมันบดเลยเนีตอนนี้มันบดีแดดคือตอนนั้นก็นนนนนตาเปล่าอย่างนี้แหละตาอะไรเดี๋ยวเผาอันเดียวกับพ่อแองอันเดียวนี่ก็จะบ่ได้กินแล้วนะมันแบบหอนมันจะหอนเลยถ้าเป็นตอนเที่ยงกันก็เป็นน้ำมันร้ายผิดบ่บ่ก็ได้ยุ่งสิเนี่ย แต่น้ำมันมันบริหอนน้ำมันเย็นเ็นน้ำมันเทาใสาน้ำลังได้คับไมเทาใสผอมกันไมาสชหอนถายแดดมากอีกกอนพูดนะแนมขึ้นดูวันนี้โบดพี่นอ่องเพราะใครใครล่องมอแดดบอดเทวด <c oughs> า,ากัยัาแต่เขาแดดยานเห็นกินตากแดดบะโปดตืดบปตีดเลยเขาขิดตัวแล้วเนี่ยยานก็เจ้าไปค้างไฟมากแล้จาาะจือหอวมนอกพเนาะ กระบอดอกแดดบอกว่าขนาดน้ำในตู้ขยังทรงกาแฟได้ตั้งอยู่ในเหือนมั้งนะเพราะมันคยอยขึ้นวะเด้เมันก็เริ่อมคาวมาแนวละโบนั่นวะนะทางหลุมนั่นดิน้ำมันวะนะบดตื้อบดตีเลยปลาไอ้นี่แตอ่มันอยากขำเลยเด้ตอนนี้ตอนตอนเถียงอ่อตอนบ่ายเถียงเถียงไก่ชีบายอ่อนแห่งๆตอนน่ะสีสิบสององศาบุ๋งอันนี้มันโบนเสื้อซ้ำสิบปลายหนึ่งบ่ บัตติกินสามลานก็ได้สายไปหาหมออาจารย์มารัดปัตติกินสิตติกินพะโล้คือเก่าได้แดดกำลังออกเอาทาแดดโศกบอเขาค้างเนาะที่ไหนเขากระจไปดั้งไฟเห็ดพะโล้ลองกินตุ่มีวิศนุโมเดนีนกินเขาโปรแซบ แค่หน่อยเนะาะคันหอนแล้วก็จักขึ้นยางงั้นเนาะ,ะกิดแต,ต่ตุ่มมีตุ่มมีเสพคลายๆไปใหญ่ๆไปเลื่อนขั้วไปเห็ดพะโล้ <laughs> พลักิจไข่กำลังว่าเก็บเครื่องเก็บคล้องพี่น้องเก็บหมอเก็บแหกไปลพะพะละแดดออกเนาะตอนนี้หุน่นแดดแจ้งกระปะไว้หันก่อนเน้อละกาอีกจะหน่อยจังซีมาเบิงเนาะอตอนนี้ก็ไปดังไฟตุต่มพะโล้เฮา อันนี้ก็สีดัางไฟแล้วก็เห็ดไข่พะโล้ไว้กินเห็หนหรอซึ่งเห็ดมันนี่มันใส่พงซ้ำเห็ดหูุเลยเราจะมาใส่ไก่แล้วก็มาใส่หมูฮอมภาวะไม่ร้านแบบเห็ดหลุดพะโล้นะก็สีบุคหอยได้มากินสีนั่นนะจะไลก่กับซีกิบตะไข่ก็เลยเห็ดตะไคร้เลยวันที่เอานำนวดจะมูจากไก่เลยเอาจากพงถี่สื่อมากเลยเนาะแล้วก็ตุมมีกินเขา ต้องมีขิวเขาก่อนดีกก่วเนาะได้ขิวเขากินบอกไซต์บลพอกเสริมสิไปเก็บตอนนี้เป็นเวลาสามโมงสิบสามนาทีพี่น้องสวยขิวเขาเนะเลี้ยงนิวตุม่มีมากปาอาดมันหอนแล้วก็จ้าจัดกินเนีะพี่น้องบอกขึ้นยากอะไรังี้ยนะนี่เลยซื้อมีมตุบโอ้โห การมากเพ็ดน้อยเนอะบปกติกินเพ็ดอลไรไม่น้องเพราะว่าเจ็บท้องหลบก่อนนะทรมานเลยแต่ว่าก็กินหน่อยนึงเนาะเหลือเก็มากอ่อนเเวลาพราะว่าแดดไลยเนี่ยฉัเบิ้งไข่ไปเจาะเบื่อีกเนาะต้องกันเดดขพี่น้องเขาต้องฟ้าหมู่น้ำน่าจะขึ้นมาถ้าเขาไปใช่หน่อเพริญหรือจะรี chắc chưa chăng đây ngọn thứ gắn <laughs> ngọn thứ yeah. gắn bỏ ổn mà xịp bay xe cả nhà thì nó không đẹp cả nào ảo con này hoàn càng thống cái yên đấy Yên mà Chúi mà một khuyến mà mà thật đẹp Cái đẹp เป็ดไข่เมือม่อคืนไข่ขึ้นไอ้มืดขึ้นเมันกระดานระานกับไข่ขึ้นเอ้ยไม่นอนอเลยมื่อคืนนี่ค่ะตาตื่นตื่นมาตาจะโกรธนิสสาวนิสกินยาลดไข่กันว่าเมาแย่นอนก็บบเหน็นอ่ะแต่กาวปามขึ้นมาปุ๊บแต่เด็กคนนึงคือโบเห็นเรืนช่วยอะไรงบ่เห็ ไอ้แต่ก่ปวหัวช่างๆตอนนี้ร่างกายพีกินข่าวเรียบร้อยพี่เนาะตอนนี้นะจะผ่านมาจักรสมูทหนึ่ง day นะมาเบิร์ว่าไขาหา่ห่อสิ๊บกันจะได้อากาศไม่กระเลอากาศเย็นยนเลยต้องใส้บบไหนพ่นอะไรเละพี่น้องต้องลอกไม่แล้วมืออื่นแม่น้องนิววะเนี่ไข่ซามฟองเอาเข้ามาขลุ่นเรียบร้อย <c oughs> ไม่เป็นผลเอามันก็เปลี่ยนซี่ตัวนี้ <c oughs> บ่ไม่เป็นอะไรเลยโอ้ การทดลองบอไดพ่นเนาะเด้มันก็เปลี่ยนสีอยู่ไดรน,นี่เด้ยูพีหาหอนนี่นเอา้าแต่บ่งน้ำมันนี่เห็ดไปเห็ดมาสุกหอนนั่นเห็ดอัวนี้น,นี่เบิ่งผู้ติดตามผลการทดลองเนาะนี่สุกอยู่ได้แดงนี่ได้มันแก่แกนอยูมอ่มันหอนอยู่เถึงเอา้เอา,เาก่อนหยางมาทางนี้หยางดูด้วยหยางมือไปทางนี้ดูเด้ ดีฉันนี่มันกระอยากนานายันนั้นยุ่งเหอเนี่ยมันหอนทถึงต้องใส่เวลาหน่อยนิดถ่เปลี่ยนซีเลยเด้วยยังน,อน้อยกระปดนิดนึงไงมันอยากเป็นปวดๆมันอยากเป็นเห็นบ่เป็นพองมันต้องสุ้กับ,บคอยฮะ<ป>ขั้นตอนเทียงเพลินอะสีด้ายยุคือเข้านะปั้นน้ำมันไว้โดน,ดนมืออ,อื่นปั้นน้ำมันไว้แต่ประมาณเทียงหดบายแล้วเขาก็มาถอดเนาะเริ่มได้เลยเด้ป่านวาย กระสะกระทะทองลวงแล้วนี่ท้ขอคันท่าป้าไวน้นี่ยนี่เล็ดมันกัอันละเปลี่ยนอยู่เลยบ้าเริ่มเล่บบอกเรเห็นบอกมันผดผดนะมันผดนิดหนึ่งวันนึงใอ่มันอยากผดจีดนเนาะปะไวต้ตอนนี้ถ้ามือแรกอีกผมมันยังแดดอยู่ป้าก็เป็นไข่ตากแดดได้เนี่ <laughs> มันเลืมเนี้ยวล่ะดิได้อย,อย,ย,อยู่มันเปลี่ยนสีเลยดิ่่ะเพราะว่ทาที่นี่นมันจะผอมอย่างอื่นถ้าตองเห็ดดูกระเนเห็ดเปียเพียงเพรนด้วยมียาขู่หน้าว่าก็จะเห็ดชนเพนนี้มันแมนแทบันี้ลายคนอยู่ได้เห็ดตะลุงตะลากเด็ดเฮ้ยเนียเยนเ้ยวล่ะไดดิอ,อ,อ,อืมันเปลี่ยนสีเออมันได้อยู่นอยอีกสักหน่อยเลืมเนี้ยวเลยมอื่น เข,ขาล้นใส่บองเลือมๆดูแจสุดนะเรือม,<ห>อมทุ้งนี่เอบบอบดยองทั่งดแจนะเลือนี่ขนาดป่งสะยีนไีเนาะมักระเลิมเนี้ยวยด้ห้นลงสรุปก็เอาไปครัวดีกว่าปะ <laughs> อะไ่งไง ตอนนี้แม่นิสาย่างหนึ่งเขาเนาะแล้วละาิืกระจังสีขางไก่พะโล่ไอ้ยบ่แมนไก่พะโล่ไข่ไก่พะโล่เนาะเพราะว่ามีแต่ไข่ไก่เลยอีแม่ว่าแพนด้าข้อแข้งเนาะข้อแข้งโดดระเบ่ดเพิ่์ดวะช่องซ้ายเพิ่์ดห้าไปข้างนาะแพนด้าเมื่อยแหงเนาะหรือว่าแพนด้าข้อแข้งถึงนรียกไจับไปหนึ่งกันเป็นไงเฮ้ยมันเมื่อยแพนด้า เอ้ยเด้ค่ะเออนอนซะเมื่อยหะจะเป็นให้มันเมื่อยอย่างไปเห้ทงจักดีโอยบังนางเลยเากินบ่อหากินน้ำเจ็ดสิบเท่าไหร่ 13 91ปีบ่หรือ81ปีน่ะคุณบ่เนท่านดา่าได่ได้81เอาคั่นว่าเป็นคน11ปี13เอา13คูณให้7เอาเห็นได้น้องได้13คูณ7 91ปีท่านดามีอายุนปีแน่นอนบ่หึชมบ่ได้ไปชมแน่นอนเอาครไปส่งได้ยังบ่หมดบ่คัากระหูว่านงส่ง บาถืลอลงทรงทั้งหนาเป็นทั้งล่างกับต้นที่มาเห็นท่งทรงอยู่ข้างล่างน,นี่แหละพี่น้องท่นได้เห็นเนี่ยค่ะมืดไปเลยเด้อนหนึ่งวัน,นอ,อากาศมันหอนอุณหภูมิมันสูงโดยเฉพาะก็คือต้อมเถียงพี่น้องก็เลยเป็นอุปสรรคในการไปถ่ายคลิปเนาะยังเซนตื่นเสามาเนี่ยประมาณส่วงหกมูป่ปลายเจ็ดมูเนี่ยอากาศถ่นประมาณสามสิบแปดองศาเลายได้บานทิพย์นะเนะพราะว่าตื่นเสามาบ่อยแจ่งหามู่นี่ก็แจ้งเนาะหามูลปลายหามู เึง,งจันเชี่ยหกโมงป่านนี่ตะเวนเริ่มขึ้นเลยด้เริ่มแฮม่มาแต่แต่ต้นตะเวนขึ้นเลยนะเมื่อวันไปอีกแล้ววันได้เหตุน,นี้สามที่น้องคันออกไปข้างนอกได้ก็ออกประมาณส่วนแต่เศร้าเศร้าเหมือนอังนเะชี่นยนะห้าหกเจ็ดโมงยังสาประมาณแปดโมงสิแล้วก็ประมาณห้าโมงหกโมงอันเะชี่ยนะอากาศโอเคอยู่พ่อพ่อพอ,อยู่อยู่แล้วก็แต่ละมือเนาะขอบคุณที่ก็ยังนอนอยู่กัเที่ยงนานนี่แหละพี่น้องมา พองมแล,ล้วลุกงนล้วย่ายเพราะว่าตอนเลือดเดือดันจะน้าเนาะแต่ละมือเดียวนอนแต่ว่าเมื่อคืนนี่่บน้าวบไิ้ตุอมร่อยหอนนี่ทราบแบบนอนไปนอนมาตีนไปถือพัดลมเลยปิดเนาะหอนแท้หอนว่นาจนหูม,มือเปิดพัดลมแล้วก็นอนต่อแต่ว่ากรบรับๆตื่นๆเพราะว่าที่มันไอเนาะยังบ่นในเศร้าไออากาศมันหอนลลยพี่เนาะหอนเร่อ มืาอนี้ก็นที่ว่าได้มาอัปเดตอาการของแพนด้าให้เอฟซีเนาะที่ว่าหากแพนด้าได้เห็นเนาะสภาพเพนดาตอนนี้ก็เทาแล,แล้วให้เลยพี่น้องเขาบอกว่าเป็นซียูด้นไรกับเหี้เนาะที่กะอยากใส่เวลาส่วนนี้อยู่กับแพนด้าแน่พี่น้องเพราะว่าคือเชิเป็นส่วนสุดท้ายของพแพนด้าแล้วแหละประมาณนี้เนาะฮะเอาที่มาพากมาตอนพี่น้องพากัพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมละกัทีมงานต่อไปในเดือนเจอกันใหม่ในขึ้นมนาสบายดี